กราบสบายดีพี่น้องป้องปายพี่ป้านาอาที่เคารพเบิดสุขุสุคนมานี่อยู่กับซ่อง เฒ่าแม่คือเก่าพี่น้องเฒ่าแม่พาแซบ
สบายดีพี่น้อง
พากันมาเฮ็ดหยังนี่ฮะ
ถ้าเทลักทั่วปลูกก็ทำไม
อืมเอาเบิ่งเนี่ยพี่น้องหัวใหญ่นึกว่า
นึกว่าเฮ็ดเล่นๆ
สิปลูกกล้วยปลูกอ้อยมาซ่องเบิ่งว่าปลูกอีหยัง
ต้นไม้กอเดียว
ออกนอนแล้วฮะ
ก่อนเอาไม้ก่อเดียวนี่น้อยเฮ็ดหัวบักใหญ่ เนาะอันที่ปลูกก็หั้งก็ปลูกมือสองมือ อาจักมันสิติดหรือบ่
หัวเฮ็ดก่อนแหละ
<laughs> เฮ็ดหัวไว้ก่อนแล้วเฮ็ดหัวใหญ่โพดโพ
ติดบ่ติดก็ต้อง
นึกว่าเฮ็ดอันคอกงัว
ไปหามาตลอด เนาะทำคอกงัวบ่ได้
บ่คันแม่นแท้เฮ็ดกะ เฮ็ดแค่ว่าว่ากลัวก็พอแล้ว อันน้ำไม้อัน <coughs> ก่อเดียวก่อเดียวก็แนมบ่เห็นนะพี่น้องเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนั่น นั่นอันมื้อน่ะบ่มีปลูกอันป้าว่าเอามาให้ จักสิติดบ่ติดเป็นไม้เลี้ยงน้อง อันบ่ไปเฮ็ดหัวว่าสองมือก็บ่แล้ว
คันบ่ติดเฮาก็สิไปหามาใส่จนติด
เอาป่านะ
โอ้ย
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ไปซะจอย
ป้าป้าไปกินข้าว มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าบ่มีได้หยังกินมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นมะม่วงเอิกหล่องอมาตบ้านบ่มีเองเนาะ แทนแทนแทนกับข้าวมื้อนี้ก็มี
นางไม่ได้ซ่อนกัน
ตำมักแตงแล้วก็แจ่วแล้วก็ปิ้งปลาทู ปิ้งปลาทูไม่ไหม้
โอ้ย
<laughs> มันไม่ไหม้ <laughs> พี่น้อง
คุณนายข้าว่ามันไม่ไหม้เด้
<laughs> อันนี้ปิ้งปลาทูพี่น้องมันตัวใหญ่บ่มียำบ่สุกเนาะ เพราะว่าบ่ได้กินเปลือกมันดอกกระลอกออกเนาะเอากินแต่เนื้อมัน อันปลาทูอยู่ทั้งฝั่งลาวพี่น้องสิเว้าสู่ฟังอันนี้สิเป็นปลาทูเขาเอิ้นว่าหยังปลาทูเกล็ดแข็งอ่ะปลาทูตัวใหญ่อ่ะ อ่ากิโลละสิบแปดพันกีบกับหกสิบบาทพุ่นเด้พี่น้องบ่ได้ถึกๆเนาะบ้านเฮาก็หากินยากอาหารทะเลกุ้งปลาหมึกก็ขาดตลาดแล้วหากินบ่ได้ ส่งสินค้ามาจากไทยบ่ได้ก็สิเหลือแต่ปลาทูนั่นเองเนาะ กับข้าวมื้อนี้ก็กินง่ายๆพี่น้องอาหารบ้านๆแจ่วแล้วก็ ปลาทูตำแตงก็รู้ลาแล้ว ผลไม้ตามฤดูก็สิมีมะม่วงสุกพี่น้อง ไปไปกินน้ำกัน
สบายดีพี่น้อง
จะมาสร้างว่าใช่ไหมต้า
อ้าว
หืม
สบายดีพี่น้อง
อันกินข้าวแล้วนะสิได้เมื่อนะอันสิเมื่อ
เออ
มื้อนี้แม่เช้าเอ้ยแม่ตาคือมาแต่เช้าแท้
เก็บผ้า
แม่ตา
มามากินข้าวเช้าอยู่พี่พี่น้องมาอันเอาในหมักถั่วมาห่อข้าวต้มฮักห่อเละ
ห่อข้าวต้มหั้งกันแล้วข้าวต้มกา
แม่
คุใหญ่
แม่
สิห่อข้าวต้มไปซักก็ได้นี่งานหยัง
เต็มคุ
ห่อกินซื่อ
ห่อกิน
เอาไปใช้บ่ได้เนาะ
อืม
อยู่แต่ในบ้านก็เฮ็ดกินตัว
แม่ ใส่สุ่ม
มาเด้อเจด
มันจะเจ็บ
สบายดีพี่น้องกินโลกินโล
อ้าว
ำตำหมักแตง
มะม่วงสุกอืมเถอะ
อืมสุก
น้องเอิกลองมัน
อืม
เฮาน่ะสิอั่น สิเอาท้องไว้กินอีกอันอย่างหนึ่งดอก เมนูพี่น้องเอ้ย
ปลาเผา
เราชมคลิปเขาเด้อ
ปลาเผาสั่ง
<laughs> แม่ตาอย่าเพิ่งเว้าเจ้านี่
ญาติอันนี้กินอิ่ม
ปลาเน่านะบ่
<laughs>
มันจะปลาเน่านะมาน่ะ
ปลาเผามาทางไหนอ่ะหืม
เกะกันเรา เอามาเลี้ยง
อืม ให้ยาก่อนซะ
อืม
อืม
จงท้องไปปลาเผา
โอ้ยสวยๆผล
เอา สิบดเขาตายใช่ไหม
หัวเจ้าเจ้า
คือจังว่าเดี๋ยวสิคือว่าเดี๋ยวสิลงไปอีบ้านี่นะมึงกูจะขึ้นไปตามมึงลงมาอีก
อืม
เลี้ยวยังสีสวยๆมันวะ
แล้วกันนะ
อ่า
กินหน่อยก็พอดีแหละกินหน่อยอิ่ม
เอานั่นน่ะ เอานั่นน่ะมาตุนไว้ก่อนมากินเนาะ
ผู้ใดถ่ากินอดตาย
อืม ปกติอีสายเอือแล้วมันสิเรื่องเอือมันสิมาก่อนหมู่
บ่ได้ถากินอดตายอันนี้ว่ะ
เห็นมาเมื่อวานน่ะอีจอยไปตัวมัน ว่านุ่นสูงสิมีแนวกินค่ะ มันปืดมาตั้งแต่เก้าโมงมันกลับบ่ายโมง ป้าดแต่หัวอลังการ
อันนี้มาปลูกมัน
หัวเส้นไข่สักสองกอเข้าไปหั่น
ก็มาสิขึ้นโคน
หน่อไม้เอามาใส่อีกสามสี่กอ
ปลาทะเล
กินข้าวฮะมามามา
มาได้ตัว เฮ้ยมันคือโบนัวคืนปลาทูน้อยวะ
บ่แซ่บ
นะ
อัน ทางไทยเขาเจ้าว่าป่าเนี่ย เขาให้หมากิน
เอา
อ่ะแสแสดงว่าเราเป็นดิสนะ
บ่ได้เป็นเด้อ
มึงบอกปลาทูเก็ตแกงอยู่นะเขาจับอะไรยุ่งเทศได้ปีบริเวณคายได้ประตูอันนี้นะเขาคายแต่ประตูอันนั้นเด้
พี่น้องกินอยู่นี่นะบ่แม่นมาเด้อมีแต่คนล้วนๆ
แม่กรองประตูคอหัก
ประตูอันกับประตูเหลืองอ่ะ
พระเจ้าซื้อมาให้มาบ่
ก็ได้ อืม
อืม
ก็ย่านเลยอยู่ไทยพี่น้องแต่อยู่ลาวน่ะคนกิน
<laughs>
สามเข่งร้อย
บาทนะแพงแพงเมื่อ ที่เข่งมาแปดสิบบาท ประตูอันอันนี้นะประตูอัน
อืม คอหักนะเฮ้ย
อืมประตูเข่งนะ
ประตูแม่กรองน่ะ เฮาน่ะเสียดายมื้อน่ะไปตลาดบ้านดงน่ะมื้อล่าสุดน่ะ อืมแม่ตา
เมื่อก็จะสิปิดนะ
อืมก่อนที่สงกรานต์น่ะ มันมีเข่งสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแต่ว่า มันสิออกสีฟ้าๆเลยแบบ
ปลาทูกระแทมได้สองทงใช่ไหมครับ
แบบไอ้เขาเขาจะเอามาจาก
ซื้อธงเดียวมาได้สองธง
อืมแถม
โมโห
เขาจะเอามาจากพุ่นนะ
อืม
โมโหแถมหรือคิดเงินไปเลย
แบบเขาก็เขาก็จะก็ใส่อันอันนี้ดิเข่งเรียบร้อยแบบแพ็คแพ็คแพ็คเลยมันแพ็คนะอืม
แสดงว่าอันอันเขาก็คิดอะไรราคาเนี่ยแล้ว
ขึ้นทั้งอ้าวบ่ฮัม
ว่าว่าเรื่องแถมเนี่ยคนมันสิมักซื้อเนาะเฮายังมักซื้อแล้วมีแนวแถมมันเนาะ
บ่มีดอกแถว ผ่านก็ลดพันหนึ่งเลยลด
<laughs>
เดี๋ยวเขายัดเยียดให้
เอามาเอามา
สวัสดีปะลุง
เอามาจ้ะ
สาวจอยสายอมขึ้นไป
ไม่ได้เป็นใหม่ละ
เปลี่ยนสายยังเกาะ
ตั้งแต่ตุลา
จะจ่อยธรรมดา
อืม สบายดีพี่น้องว่าให้มันสัตว์ ยังเข้าไปเฮ้ยเสี่ยวจอยยังขาวโลด เจดำมันกำลังสิหาสืบน้ำพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้มื้อนี้บ่สิได้อันไพ่กระเป๋าอ่ะ
เกาเหลาเอ้ยเจเกาเหลาก่อนมึงสิลงมานะมึงเอาน้ำแข็งมาเลยเด้อ บ่แม่นมึงสิเอาแต่แนวกินลงมานะ
มันห่อนอยู่บ่
อืมเงินกูบ่ได้มีน้ำแข็งนะ
สิลงมาก็ลงมาแต่เช้าแต่เช้าหน่อยเด้อ
อืม
แล้วหน้าพาน่ะ
นั่น
หน้ามามาสิบทขาดไปเฮ้ย
เฮ้ยดำไปต้มน้ำให้ละสาวตัวนี้เฮ้ยเอ็งเอาถ่านซะแล้ว
เจ้าเที่ยว อันช่วยมาสิไปทางใดบ่ นำไปกินของฟรีน้ำเขาสิ
ให้เจดำไปต้มน้ำให้อีแม่
ไปเด้อ
อะไรนะ
บ่อัน
ติดต่อซ้ายให้เจ๊ดำคุยกับผู้บ่าวของมันนี่
เขาบ่ได้อันนะเฮ้ยเขาบ่ได้กระสอบอยู่ทางหน้า อยากไป
ผู้ชมมันสำคัญว่า
ไปป้านในลักษณะป้านบ่มาตรฐาน
เขาก็แชร์แต่ทางหลัง
โอ้
มันมีเอียนมีงูนั่นแหละ ตามนั้นนะ
อืมจะได้มั้ย
นอกจาก นอกจากว่าที่ใส่รถดุดนั่นดุด
เอา เอาเล็กถึงหัวใจ
บ่ สูตรบ่
เนาะ มันจะก็จะ
อืม
อันนี้ก็
เอาเล็กเอายังมาขึ้นหัวใจมัน
ในหูมันนะแล้วบ่อนแปรมันน่ะอืม
อืม แกเก็บ
เล็กมันคองแข็งเลยเนาะ
อืม
ครับ
โอ้ย บ่ยังบันทันพากันตากมักมักม่วงมาเดี๋ยวนี้
ยัง
ยัง
สาวก็สาว
สายแดกมึงลองมาตากม่วงๆมื้อนี้เด้อมึงสิว่าให้ไผตาก
อืม แม่ตาต้มแล้วแหละ
ใช่กระโตกเล็กกระโตกใหญ่ขนาด
อืม
อืม
กระโตกแผ่นกระโตกเล็กกันไหม
โตแล้ว วะเนาะ
แม่ตาต้มแล้วนะก็จะจ่อยบานนี้
เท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 แล้วก็เอาขึ้นหลังคาก็ได้
ให้ชาจ่อยตากับ เจ๊ทรายเด้อจ่อยเด้อ เพราะว่าแม่ตาอันอยากกลับเมื่ออันจกผ่านมาอันใส่กระสอบมาให้เจ๊ดำได้เจ๊ดำอยากอยากได้ถ่านดัง
พอเช็ด ต้องถ่ายไปหน่อย
อืม
โลกกับประกาศให้อัน
อันท่านนะมาหลังเนี่ยมามันไผ่
แม่ตาน่ะ
อืม
ได้ต่อ
ไทยตะกี้นะดังไพ่แล้ว อีกชั่วโมงหนึ่งก็บ่ติดแฮนแฮนเนี่ยดัง
ของเกอำมาลา
นึ่งข้าวแล้วตีห้าจนฮอดอัน เจ็ดโมง <laughs> กว่ามันจะเฮืองได้นะมันเป็นชั่วโมง
อืม
อันเนี้ยดังแล้วมันติดแล้วมันเฮืองโลด
ทานเจอำมาลาเลยหรือทานผู้บ่าวเพิ่นนั่น ลุกดีไม้จิกว่าซั่น
อันนี้ทานไม่กล้าทานไม่ติ้วไม่
บ่เฮือ
ติ๊ก
งบ่เฮืองกว่าสิ นั่งเข้า
แต่เสียใหม่สิบสอบมาเนี่ย
อันนี้นะว่าแต่ดัง ติดแล้วเฮืองโลด
แต่เจ๊ดำซิ
อะไรมานี่คือสมอะ
อีน้อยเตรียมจ่ายค่าทานเด้อเฮ้ยโตบาดเนี่ย <laughs> พี่น้อง <laughs> น้องชายว่าฮือๆว่าซั่น
ผ่านกับเปลืองมื้อละสอบ
อืม มือสอบอีหลีหั่นแหละ
นี่ไร
คนหลาย
อืม
ถ้าแม่ว่าจะมาให้กูเสียค่าทานแล้วว่ากูบ่ได้กินหยังนำสุละลาวเด้ อืม
แล้วไปใส่
เราไปหาบ่อนผูกควายเพิ่น แล้วมาเลยอีแม่เฮ้ยดำ อีต๊อกไปถ่วงพระจะเดิกแต่บ่มันนี่บ่ เป็นไงเฮ้ยจอยแซ่บอยู่เฮ้ย
แซ่บเนาะ
บ่ได้ขึ้นไปหาผัวแต่เดิกติมื้อนี้
ไปหาผัวเขาร้ายเมียเขายังขาย
อืม มึงนี่ก็สมควรนะจอยเอ้ย
ไข่แห้งแล้ว
แต่ว่าแซงให้เมียก็ตายไปจัก
อืม คือไปหาแต่ผัวเขาเมียเขาก็ป่วยอยู่
ขาย ทั้งเมียไปแทมทั้งลูกอีก
อืม
แตกวะ
น้องมันก็กินอะไรลูกหล่ะ
ยังอย่างไร เมื่อแต่ถ้าจ่อยมากก็ซ้ำอ้อยแล้วเนาะเฮ็ดง่ายลังเลยเนาะ
ข้าวกินเด้อข้าวนะ เดี๋ยวเมื่อก็สิให้กินมื้อละเทื่อแล้วเฮ้ย
เอา
ของเขาสิเบิดล่ะ
เอา
เหลือข้าวกระสอบเดียวนั่นอยู่เฮือนนะ คันย่าจะซีไปให้กินก็ย่าก็สิเบิดเหล้าแหละ อาคนลงให้ไก่เบิด
คุณแม่มัดกันแน่น่ะ
กะซั่นก็ไปอยู่นำแม่เฒ่าตลอดพู้นน่ะแม่ตาพู้น ไปปานข้างหน้ากับน้องดำโลด
อันนี้อยากบ่เมื่อแล้วเนาะมด ก็อยากเมื่อก็เมื่อคำแล้วก็มาแล้วเนาะ
ไม่ใช่ห้าง
อยากเมื่อแล้วไปตัวหมู่อยู่หมู่ก็มาหับหั้นเด้
ฮะ
หมู่เพิ่นน่ะอีกสองสามมื้อกูสิเมื่อว่าซั่นหัวเขาก็มาหับย่างมาหับหมู่ก็ได้
ฮะ เข้าเลยว่า
อย่ามาเว้าอาฮู้เบิดแล้ว
อะไรอย่างมาที่บ่
อืมก็ซั่นสิเป็นอามึงคันอาบ่ฮู้ใจหลานน่ะ
ไม่นะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เมื่อกับวันมีเวียกเฮ็ด
ปลาทูอาหารทะเลเนาะโอ้ย
แต่เผากะเผามุ้งจะสิเมื่อแล้ว
อย่าแม่นมันโตใหญ่ก็กินน้อยบ่แม่นปลานี่บ่ถือว่าปลาทูเค็มนะ เฮ้ยปลาทูเค็มนะเฮ้ย
อืมเขาเห็นปลาลูกเค็มเป็นเลยแล้ว
เอออันนี้แล้วถือว่า อืม
ยายอันนี้ว่าแต่จังไหนนี่จะว่าป้าเนี่ย
<laughs> ปลาทูเค็มอันนี้แหละพี่น้องเนาะนี่นะที่ว่า หั่นมะนาวพริกลงไปเนาะ
<laughs> แม่ตาแม่ตากับอ้ายกับบ่มีกินเพิ่นบอกว่าป้านี่อยู่ไทยก็เจ้าให้มากิน
เป็นบ่กล้ากินบ่
ปลาทูเค็มนะเค็มเค็มก็จะเอากินได้อย่างไรเนาะ
เพราะ
เขาล้างน้ำเขาจึงทอด
มันคล้ายคือปลาแดกนี่แล้ว
ร่างเข้มนะเอื้อ
อืม
แบบว่าเขาเขากินเพราะว่า
กินข้าวต้มเนาะเขาจะมากินข้าวต้มเด้
กินกับแนวมันจืดๆนะพวกข้าวต้มพวกหยังหรือว่า
อืม
กินแบบกระจ้ำเลย
พี่น้องจ้าลาเลยเด้อพี่น้องเด้อสิไปหาตามเฒ่าแม่ก่อน
อืม อ่ะ
อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคนเด้
ลาพี่น้อง
ลาแล้วพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องแม่ตาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้
อ จ้าเป็นกำลังใจให้แม่ตาแน่คนขยันเนาะพ้อกันใหม่คลิปหีน้าสบายดี
ออืม จ้าสบายด